ทีนี้มาดูเรื่องวัสดุและอุปกรณ์ในการบันทึกเสียงนะครับ วัสดุและอุปกรณ์ เอาแบบใกล้ๆตัวก่อนเลยครับ ใกล้ๆตัว อย่างแรกโทรศัพท์ ทุกคนมีโทรศัพท์ใช่ไหมครับ โทรศัพท์ ทุกคนรู้ไหมครับว่ามันบันทึกเสียงได้นะครับ ถ่ายวิดีโอก็บันทึกเสียงถูกไหมครับ โทรศัพท์ก็มีแอปพลิเคชันด้วยที่เรากดแล้วบันทึกเสียงนะครับ โทรศัพท์เนี่ยสามารถบันทึกเสียงได้นะครับ อย่างนักพากย์ที่อาจารย์เจอบางท่านเขาก็แก้ไขเวลางานผิดพลาด เวลาเขากลับบ้านไปแล้ว เขาก็ใช้โทรศัพท์ record แล้วก็ส่งกลับมาที่สตูดิโอก็สามารถทำได้ แต่โทรศัพท์ก็คือโทรศัพท์นะครับ มันไม่คุณภาพของมันความละเอียดความ ที่เราจะคุณภาพมาใช้เนี่ย มันก็สู้ เครื่องอัดจริงๆไม่ได้ นี่คือ โทรศัพท์ข้อดีของมันคือมันสะดวกสบายใช้งานง่าย เรา record เอาไฟล์ลงคอมใช่ไหมฮะ ก็สามารถใช้งานได้เลย อันนี้คือโทรศัพท์นะครับ อย่างที่สอง คือ recording handheld recording handheld หน้าตาประมาณนี้ หน้าตาประมาณนี้นะครับ เป็นเครื่องนี้มัน เสียบไฟก็ได้ หรือว่าเราจะใส่ถ่านก็ได้ ข้อดีของมันคือถ้าเราใส่ถ่านเราพกไปที่ไหนก็ได้ ซึ่งคุณภาพเสียงของมันเนี่ยแน่นอนว่าดีกว่า โทรศัพท์แน่นอน เพราะมันคือเครื่องอัดเสียงโดยเฉพาะนะครับ อันนี้ก็คือ อีกอันหนึ่งที่มีความสะดวกสบาย แต่ข้อเสียคือ ราคานะครับ ราคามันก็ เริ่มต้นที่ประมาณ สี่พัน ห้าพัน นะครับ จนไปถึงเป็นหมื่นเลยก็มี ซึ่งบางคนเนี่ย ถ้าเสียเงินขนาดนี้ก็ใช้โทรศัพท์อัดไปก็น่าจะสะดวกกว่า แต่อันนี้ก็อยู่ที่คุณภาพของงานนะครับ เพราะว่างานก็มีหลากหลายเกรดนะครับ อย่างเช่นงานเกรดที่ low budget อันนั้นก็อาจจะใช้โทรศัพท์แทนได้อะไรประมาณนี้ แต่ว่าอาจารย์ไม่ค่อยแนะนำนะครับ โทรศัพท์อย่างขั้นต่ำอาจารย์แนะนำเป็นเครื่อง recording handheld จะดีกว่า ส่วนที่อาจารย์ recommend เลยแนะนำเป็นพิเศษนะครับ ก็จะคือ คอมพิวเตอร์ที่เสียบ sound card นะครับ sound card คืออะไรนะครับ sound card ภาษาบ้านๆน่าจะเคยได้ยินกันนะครับ sound card sound card เนี่ยเขามีชื่ออย่างเป็นทางการว่า Audio Interface นะครับ Audio Interface Audio Interface คืออะไร Audio Interface ก็คือ เครื่องที่ เราเอามาเสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับ เรา มัน มันจะมีสายเป็น ยู เอส บี ก็ได้ หรือจะเป็นถ้าเป็นในคอม Mac ก็อาจจะเป็น Thunderbolt เป็น ยู เอส บี ซี อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวนี้จะมี ยู เอส บี ซี ด้วยนะครับ อ่า ก็มีหลากหลายรูปแบบ หรือที่แบบง่ายที่สุดก็จะเป็น ยู เอส บี อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือเจอคอมที่ไหนเสียบได้เลย ใช้งานได้เลย ทีนี้มันทำงานยังไง เดี๋ยวอาจารย์อธิบายให้ฟังนะครับ Audio Interface เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ เราต่อ Audio Interface เข้ากับคอมพิวเตอร์ เราจะสามารถปรับ volume ของมันได้ volume ก็คือความดังเบาของเสียงคอมพิวเตอร์เราเนี่ย สมมุติเวลาเราเปิด YouTube หรือว่าเราอยากจะดังหรือเบาเพลงที่เราเปิด เราก็ใช้ตัว Audio Interface เนี่ยครับ ควบคุมความความดังแทนที่เราจะกดในคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ เราก็มาปรับที่ Audio Interface แทน อันนี้คือข้อดีของมันอย่างหนึ่ง ส่วนอีกอันนึงก็คือเราสามารถต่อไมโครโฟนเสียบกับตัวมันได้ เราจะสังเกตนะครับว่าคอมพิวเตอร์เราเนี่ยเราเสียบไมโครโฟนไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้ไมโครโฟนที่เป็น ยู เอส บี ถูกไหมครับ ถ้าไมโครโฟนร้องเพลงทั่วๆไปเราเสียบไม่ได้ถูกไหมครับ มันไม่มีช่องเสียบ แต่ยกเว้นไมโครโฟนที่เราเอาไว้เล่นเกมหรือว่าเอาไว้ต่อที่เป็น ยู เอส บี เนี่ยมันถึงจะเสียบได้ถูกไหมครับ แต่ว่าการเสียบแบบนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ผ่าน Audio Interface นะครับ ซึ่งมันทำให้ Quality เสียงเนี่ยสู้ Audio Interface ไม่ได้นะครับ เพราะว่า Quality ของมันก็คือจากไมโครโฟนแล้วตรงเข้าไปที่คอมพิวเตอร์เลย ส่วนถ้าเรามี Audio Interface เนี่ยเราจะเสียบไมโครโฟนต่อเข้าไปที่ Audio Interface แล้วก็ Audio Interface ต่อเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ถูกไหมฮะ ต่อวิธีต่อต่อแบบนี้นะครับ ทีนี้ Audio Interface เนี่ยมันมีรูปร่างหน้าตามากมายหลายรูปแบบเลยนะครับ มันมีหลายรูปแบบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบถูกๆ เครื่องเล็กๆ จนไปถึงแบบแพงๆ เครื่องใหญ่ๆ ก็มีนะครับ หรือว่าแบบที่เสียบไมโครโฟนได้แค่หนึ่งช่อง พูดคนเดียวถูกไหมครับ พูดคนเดียวก็ใช้ไมโครโฟนหนึ่งช่อง หรืออีกแบบมีสองช่องเสียบไมโครโฟน ก็เสียบสองไมโครโฟน แล้วก็สลับกันพูดแบบนี้ก็ทำได้ หรือมากกว่านั้นถ้าเราอยากอัดเครื่องดนตรี มันก็จะมี Audio Interface ที่มีช่องรูเสียบไมโครโฟนเนี่ยมากกว่าสองช่อง อาจจะสี่ช่อง แปดช่อง จนไปถึงสิบหกช่องเลยก็มีนะครับ อ่า มันมีหลากหลายมากทีนี้ เดี๋ยวอาจารย์จะแนะนำแต่ละอย่างก่อนนะครับ ว่ามัน Audio Interface หนึ่งชิ้นเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ Audio Interface มันก็จะมีภาค Input ภาค Input เนี่ยก็คือภาคที่เรารับเสียงเข้าไป เราจะเรียกว่าภาค Input ไม่ว่าเราจะเสียบอะไรก็ตามนะครับ เรียกว่า Input หนึ่ง สอง สาม สี่ ไล่ไปเลยนะครับ ถ้ามีช่องเดียวก็หนึ่ง มีสองช่องก็หนึ่ง สอง มีสี่ช่องก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามเลยนะครับ อ่า ช่องพวกนี้เราก็รับ ไมค์เข้าไป หรือรับบางช่องก็รับเครื่องดนตรีเข้าไปได้ อ่าอันนี้คือภาค Input นะครับ ต่อไปภาค Output ภาค Output เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมี สอง ช่องให้เราเลือกใช้งาน ช่องที่หนึ่งคือช่องที่เราเอาไว้ต่อลำโพง ช่องที่เราไว้ต่อลำโพงก็จะมีปุ่มหมุนสำหรับเพิ่มความดังลดความดังให้ลำโพงของเรา ในกรณีที่เรามีลำโพงนะครับ อาจจะเป็นลำโพง มอนิเตอร์ที่อยู่ในห้องอัด หรือว่าลำโพง เครื่องเสียงอะไรแบบนี้ก็ใช้ได้ แต่ปกติแล้วคนทั่วไปก็จะใช้เป็นลำโพงคอมใช่ไหมครับลำโพงคอมเนี่ยมันจะมีสายต่อเป็นเขาเรียกสาย สามจุดห้า มิล มันจะเป็นหัวเล็กๆนะครับ หัวแบบเสียบโทรศัพท์ครับใช่ไหมฮะ ถ้าหัวแบบเนี้ย ปกติมันจะต่อช่อง output แบบลำโพงที่ audio interface ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำมาอีกช่องหนึ่ง เรียกว่าช่อง headphone ช่อง headphone เนี่ยปกติเขาก็เอารูลำโพงพวกนี้ครับลำโพงคอมมาเสียบรูนี้ได้เหมือนกัน เสียบแทนได้ ไม่ต้องต่อเป็นหูฟังก็ได้ แต่ช่องจริงๆแล้วเขาเอามาให้เราต่อหูฟังนะครับ แต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นหูฟังก็ได้ เราเอาลำโพงคอมมาเสียบก็ใช้งานได้เหมือนกัน เวลาเราหมุนความดังเบา ก็กดที่หมุนที่ปุ่มของหูฟังได้ แต่ถามว่า มันใช่ช่องของมันจริงๆไหม ก็ไม่ใช่นะครับ ถ้าเอาให้ถูกต้องเราก็ต้องมีหัวแปลง มีอะไรต่างๆ นานา เพื่อที่จะให้มันต่อเข้ารูนี้ได้นะครับ เพราะว่าลำโพงจริงๆแล้วเนี่ย รูที่เสียบมันไม่ใช่รู สามจุดห้า มิลนะครับ มันจะเป็นอีกอีกแบบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายเรื่องอุปกรณ์ต่อไปอ่า อย่างแรกคอมพิวเตอร์ถูกไหมครับ อย่างสอง Audio Interface นะครับที่เราต้องมี อ่าอย่างที่สาม ไมโครโฟน นะฮะไมโครโฟน ไล่มาเลยนะครับคอมพิวเตอร์ Audio Interface มี Audio มี Audio Interface แต่ไม่มีไมโครโฟน ก็อัดเสียงไม่ได้นะครับ เราจะจำเป็นต้องมีไมโครโฟนด้วย